สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเอ่อที่น่าสนใจมากๆ จากคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะ ว่าด้วยเรื่องการสวดมนต์เพื่อช่วยเรื่องหนี้สิน แล้วก็สร้างความสงบใจตามคำสอนของหลวงตา ที่ท่านอ้างถึงหลวงปู่ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ คือการเชื่อมโยงเรื่องทางจิตวิญญาณเข้ากับการแก้ปัญหาชีวิตจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนี่แหละครับ ผ่านการสวดมนต์ความศรัทธา ซึ่งก็เป็นการตีความหลักธรรมในแบบที่เอ่อเฉพาะตัวเหมือนกัน
ค่ะ จุดสำคัญเลยที่หลวงตาเน้นมากๆ คือการสร้างสายใยหรือแบบว่าเชื่อมต่อกับหลวงปู่ให้ได้
อือหือ
ผ่านการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดินี่แหละค่ะ ต้องทำสม่ำเสมอเหมือนเราฝากชีวิตไว้กับท่านเลย
ใช่ครับ อันนี้คือแก่นเลย คือเรื่องศรัทธาแบบเต็มร้อยเลยนะครับ การเชื่อมั่นในองค์หลวงปู่แล้วก็พลังของบทสวดเนี่ย ถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญเลย
ไม่ใช่แค่สวดสวดไปแต่ต้องรู้สึกเชื่อมโยงจริง ๆ
ถูกต้องครับ ต้องมีความรู้สึกนั้นจริง
แล้วมีวิธีที่เอ่อฟังดูพิเศษมากๆ คือ การยกหนี้ให้หลวงปู่ อันนี้คือยังไงคะ ต่างจากขอพรปกติยังไง
ๆ อ๋อ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่เอ่อต้องใช้ความตั้งใจสูงมากครับ หลวงตาท่านว่า ผู้สวดต้องตั้งสัจจะเลยนะ
สัจจะ
ครับ ว่าจะสวดบทนี้ไปตลอดชีวิตเลย เป็นการตอบแทนเหมือนทำสัญญาใจนะครับ
โห ตลอดชีวิตเลยเหรอคะ
ครับ แล้วท่านก็ว่า ถ้าเราแสดงความมุ่งมั่นจริงจัง มีวินัยให้เห็นก่อนเช่นเอ่อสวดต่อเนื่องสัก เจ็ด วัน หรือเดือนหนึ่งให้ได้เนี่ย ท่านเชื่อว่าหลวงปู่จะเมตตาจัดการหนี้สินให้
อ๋อ คือต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน
ประมาณนั้นครับ เน้นมากๆเรื่องศรัทธากับการลงมือทำจริงจังต่อเนื่อง
แต่การจะมีวินัยต่อเนื่องในยุคนี้ แบบว่าสิ่งรบกวนมันเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะมือถือเนี่ย หลวงตาก็บอกว่าใครทำได้นี่สุดยอดจริง
ใช่เลยครับ ความต่อเนื่องวินัยนี่แหละครับ เป็นเครื่องพิสูจน์ความตั้งใจเลย การมีรอบพิเศษเพิ่มหรือสวดตอนไม่สะดวกเนี่ย ท่านมองว่าเป็นการแสดงความเคารพ ความศรัทธาอย่างสูง
ๆ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนมากขึ้น
ครับ ท่านเรียกว่าเหมือนได้โบนัสทางธรรมเพิ่มเติมจากที่ขอนะครับ
น่าสนใจค่ะ นอกจากความมุ่งมั่นแล้ว ยังมีเรื่องพลังจิตเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ เห็นพูดถึงเวลาสวดที่เหมาะสมตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า
อืม มีคำอธิบายเชิงพลังงานครับว่าช่วงนั้นเอ่อคลื่นพลังงานคนส่วนใหญ่ยังสงบอยู่ จิตยังไม่ค่อยฟุ้งซ่าน การส่งกระแสจิต หรือพลังงานจากการสวดเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่า
อ๋อ เหมือนส่งคลื่นได้ดีกว่า
ครับ แนวคิดนี้มองว่าจิตมันเร็วกว่า มีพลังมากกว่าวัตถุ แล้วการตั้งใจแผ่พลังงานให้คนอื่น อย่างคนในบ้านที่หลับอยู่ ก็เชื่อว่าจะส่งผลได้นะ ถ้าแบบว่าอยู่บนคลื่นความถี่เดียวกัน คือเชื่อมกับหลวงปู่เหมือนกัน
ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วพอเราปฏิบัติด้วยศรัทธามีวินัยแบบนี้ ผลที่ตามมานอกจากเรื่องหนี้สินคืออะไรคะ หลวงตาบอกว่าศีลสมาธิปัญญาจะเกิดเอง
ใช่ครับ แต่ท่านเน้นว่ามันไม่ได้เกิดจากการท่องจำนะ
อืม ค่ะ
แต่เกิดจากความรู้สึกจากสภาวะข้างในที่ได้จากการสวดจริง ๆ สัมผัสได้เอง แล้วก็อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ การอยู่กับบุญจากการสวดมากๆ เนี่ย ท่านว่าจะทำให้ลืมกรรมเก่าได้
ลืมกรรมเก่า หมายถึงล้างกรรมเหรอคะ
เออไม่ใช่การล้างกรรมซะทีเดียวนะครับ แต่เหมือนการสร้างบุญใหม่ที่มันทรงพลังมากๆเข้ามาแทนที่
อ๋อ
จนจิตเราไปจดจ่ออยู่กับความดี ความสงบ จนกรรมไม่ดีเก่าๆ มันส่งผลกระทบได้น้อยลง เมื่อมีพลังบุญแรงๆ มาเบรก หรือปิดทางอกุศลกรรมไว้ชั่วคราวนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือสร้างเกราะบุญให้หนาแน่นขึ้น แล้วการสร้างบุญต่อเนื่องนี่ก็เชื่อมกับการอธิษฐานหรือตั้งสัจจะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มีส่วนมาก ๆ การตั้งสัจจะหรืออธิษฐานอย่างที่ว่า จะสวดให้ครบเท่าไหร่ หรือนานแค่ไหน สาม เดือน หนึ่ง ปี ตลอดชีวิตเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการสร้างกำลังใจ ความแน่วแน่ แล้วการพยายามทำให้ได้ตามสัจจะเนี่ย ก็เชื่อว่าจะเสริมสร้างสิ่งที่เรียกว่าบารมี
บารมี
ครับ คือกำลังใจ กำลังสติปัญญาพลังจิตทำให้คำอธิษฐานครั้งต่อๆไป มีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ช่วยให้ใจเรามั่นคง ไม่โลเลง่าย เป็นการฝึกตัวเองไปในตัวเลย
สุดท้ายมีมุมมองเรื่องชีวิตความตายด้วยนะคะ หลวงตาท่านย้ำว่าชีวิตคนเรามันสั้น ไม่แน่นอน การฝึกจิตเตรียมตัวแล้วก็สร้างสายใยกับพระโดยเฉพาะหลวงปู่เนี่ย คือการลงทุนที่สำคัญที่สุด
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะ คือแม้ว่าร่างกายจะแก่ไป แต่จิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ย สามารถรักษาความผ่องใสเหมือนคนหนุ่มสาวได้ ท่านเปรียบว่าเหมือนอายุ สิบหก ตลอด
ว้าว
แล้วการตายก็ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปลี่ยนสภาวะ ถ้าเราเตรียมพร้อม ฝึกจิตวิดี ก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ตามกำลังบุญ ตามที่เราปรารถนา
ค่ะ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นแนวคิดที่ว่า การฝึกฝนจิตใจ ความศรัทธาที่แน่วแน่ แล้วก็การลงมือทำสม่ำเสมอเนี่ย ก็อาจจะเป็นทางหนึ่งในการปรับเปลี่ยนชีวิต หรือเส้นทางจิตวิญญาณของเราได้ตามความเชื่อนี้
ครับผมก็น่าคิดต่อนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันที่เอ่อสิ่งเร้ามันเยอะเหลือเกิน ความท้าทายก็มาก เราจะสร้างวินัยความเชื่อมั่นในการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่เราเลือกได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนก็ตาม เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ
นั่นสินะคะ
แล้วในแนวทางที่ดูเหมือนจะเน้นการพึ่งพาพลังจากภายนอก อย่างหลวงปู่เนี่ย หลักการพึ่งพาตนเองหรืออัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ยมันจะเข้ามามีบทบาท หรือถูกตีความในลักษณะไหนได้บ้าง อันนี้ก็น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อครับ